สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะ ค่ะมื้อนี้ทางช่องกาเดินทางมาหาพ่อเซียนกลางดงคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มาตามหาแนวทางตัวเลขห้าน้อยฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามบอกขามโฆษณาเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะ แชร์ออกไปค่ะ ซึ่งมือว่านนี้แนวทางตัวเลขของพ่อเซียนกลางดงเขาหนึ่งสองตรงตรงปกติล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เกือบสามตัวแตกเนาะพี่น้องสำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนกลางดงเนาะค่ะ วิทยางละแต้มนอยเฉพาะกิจบนกับ วี ไอ พี ล่างบนพี่น้องวิทยางละแต้มเกือบสามตัวแตกพี่น้องค่ะ แต่กะแตกหนึ่งสองตรงๆของเราอยู่พี่น้องค่ะ เอา จังได้กะมาตามแอดไป ขอแนวทางห้าน้อยกับพ่อเซียนใหม่มือนี้พี่น้องค่ะ มือนี้พ่อเซียนเฮาจะให้ตัวไรพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะพ่อเซียนกลางดง
สวัสดีครับ คุณแหม่มพาโชคครับ
ค่ะ มือนี้เป็นยังไงพ่อเซียนอาการมือนี้คือเป็นครึมๆฝนสิมาอีกบ่
อ๋อ ฝนช่วงพายุมันเข้ามั้งครับ สองสามมื้อนี่ก็ นี่แน่แต่มันก็ดีอยู่ว่ามันบ่หนาวเนาะ
ค่ะ
ฝนตกอยู่แต่อากาศเย็นสบายดีอยู่บ่เป็นหยังก็ตกบ่แรงดอกพอ
ค่ะ
ครึ้มๆรินๆนี่ล่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนก็ ลิ้นลิ้นอยู่เนาะพ่อเซียนเนาะเมื่อคืนนี้
ครับก็บ่หนักดอกครับ
ค่ะ
พอได้พวก ต้นมงต้นไม้มัน มีแรงเนาะ
ค่ะ
ครับฝนตกลงมาบักม่วงสิก็สิได้จับแหน่
แม่นอยู่ดอกคันฝนตกห้ำบกม่วงก็สิจับคือว่าล่ะตามเพิ่นว่าว่า
แม่นมันก็ ครับผมมันก็ เป็นธรรมชาติเนาะบ่คือเราไปรดมันก็บ่คือจั่งฝนตกเดะ
ค่ะ ค่ะ
ฝนตกมันก็เป็นธรรมชาตินะ มันก็สิ ดกนะเขาเอิ้น
ค่ะ
ก็ฝนตกห่ำก็ดก ของอยู่ของกินก็สดชื่น
ค่ะ
ครับ เมื่อวานนี่ เกือบแตกติ
ค่ะเกือบแตกเกือบแตกสามตัวสามตัวเกือบแตกเฉพาะกิจกับวี
โอ้เสียดายเนาะ นิดนิดเดียวเนาะ
ไอ พี
ถ้ามัน
วิทย์ยังละแต้มพอเซียน
ถ้ามันถ้ามันเจ็ดเป็นแปดนี่ เต็มที่แล้วเนาะ
ค่ะ
เอาไหมมื้อนี้บ่เป็นหยัง
ค่ะ
มันต้องแตกละ
ค่ะ ต้องมีสักวันบ่พอเซียน
แม่นต้องมีจักวันละ
<laughs>
เมื่อวานผู้เชี่ยนว่าสิ จัดให้ เอฟ ซี เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์เนาะ
ค่ะ
ผิดแต้มเดียว
ค่ะ
เอาไหมมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
เอฟ ซี เอาเป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
ว่าล่ะ มันก็เข้าได้หลุดได้เขาถ้ามีก็พ่อเซียนก็ว่ามันบ่ได้หยังดอก เอฟ ซี ก็ได้เพิ่นบ่ได้หยังดอก มื้อนี้เอาใหม่ก็มันเทื่อมันแตกสามโตเนาะ
ค่ะ
พ่อเซียนก็สิให้แนวทาง คือเก่าล่ะ เอฟ ซี แต่ว่า เอฟ ซี ก็ระมัดระวังเอาเนาะบางเทื่อมันก็เข้าได้หลุดได้เนาะเลขก็ได้เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าพ่อเซียนก็อยากให้มัน เข้าอยากให้มันแตกพุ่นล่ะ มื้อนี้มันมีแต่อัน น้อยนี่เนาะแม่นบ่คุณแม่บ่โชค
ค่ะมีแต่ฮานอยค่ะมื้อนี้พ่อเซียน
โอ้บางเทื่อมันสิเป็นแต่ฮานอย
ค่ะ
เอฟ ซี ก็สิหาจวดจาดฟาดบึ้มง่ายอยู่ดอก
ค่ะ
คันลาวมันก็อยากหนักอยู่เนาะมันก็คิดยากลาวก็ได้ออกแปลกๆนะเลขลาวมันออกแปลกๆจับจุดยากนะเลขลาวเทื่อมันก็มาเบิ้นไปเลยจังซี้นะ
ค่ะ เมื่อวานนี่เบิ้ลเบิ้ลหกหกเก้าเก้าพ่อเซียนเมื่อวานนี่เลขอะเบิ้ลเบิ้ลดีช่วงนี้
นั่นล่ะ เออมันก็มันก็ยากคือว่าเนาะมันก็เบิ้นมาคันเราไปจัดเบิ้นมันบ่เข้าบ่นี่
ค่ะ ค่ะ
นะมันเป็นจั่งซั้นเนาะก็เว้ายากเลขเนาะ
ค่ะ
มันก็บ่รู้ว่าสิมาแนวใดเราก็เอาแนวทางเรานี่ล่ะ
บัดนี้หนาวก็คือสิหมดแล้วล่ะเพราะเซียนฝนมาไลล่ะ
แม่นมันก็สิเป็นร้อนๆสลับฝนไปจั่งซี้ล่ะเพราะมันสิใกล้หน้าเข้ามาเฮ็ดนาเดะเป็นจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมสิได้เฮ็ดนาอีกแล้วว่ะพ่อเซียน
จักหน่อยนี่แหละก็ฝนตกฝนลงก็ไถนั่นล่ะเอ่อพ่อเซียนก็เฮ็ดบ่ไหวดอกก็สิจ้างเพิ่นเท่านั้นล่ะย้าน เอฟ ซี ไปจัดหาบ่ทันนะอืมคุณแม่บ่ได้ไปติดตามแม่ชีบ่
อ๋อแม่ชีบ่
ครับ
โอ้แม่ชีว่าว่าจะไปอยู่ดอกพ่อเซียน
บ่เพิ่นสิปล่อยเลขใหญ่มื้อใดเนาะบัด
ค่ะ อ๋อได้ยินแม่ชีเพิ่นบอกคร่าวๆอยู่ต้องต้องรอเพราะว่าแม่ชีชีเพิ่นสินิมิตได้ก็ประมาณแม่ชีว่า
พ่อเซียนอยาก ติดตามนะ บ่ โอ้จั่งซั้นบ่
วันที่สิบห้าแต่ว่าก็สิไปตามให้อยู่อีกอยู่ดอกเรื่อยๆล่ะค่ะมีโอกาสก็สิเข้าไปเรื่อยๆบ่รอฮอดวันที่สิบห้าดอก
บ่ อ๋อ เพราะว่า พ่อเซียนพ่อเซียนบ่เอาหูตรงเนาะบอกเนืองๆอยู่ก็เลย
ค่ะ ค่ะ
ได้ยินอยู่
ค่ะ
เห็นคุณแม่บ่โจ้ลงคลิปอยู่ก็บ่สิสนใจโอ้เลขเปิ้นเอาแต่เลขเจ้าของ
ค่ะ
วันนี้สิตามแม่ชีลองเบิ่งเนาะ
ค่ะ
บางเทื่อมันได้โชคได้ลาภได้ไปซื้อของไปถวายวัดเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ครับสำหรับแนวทางมื้อนี้ของพ่อเซียนก็น้อยอย่างเดียวมื้อนี้
ค่ะ
พี่น้องเอาพ่อเซียนก็สิให้เลยสิได้ไปจัดสามตัวพ่อเซียนให้ไปที่เก้าหนึ่งห้า
ค่ะ
ตัวเน้นเด้อ เอฟ ซี แล้วก็มีเก้าเจ็ด เก้าสาม เจ็ดหนึ่ง หนึ่งสามแล้วก็ห้าเจ็ดครับเอาพ่อเซียนให้เบิ่งเลย
ค่ะ เอา
มันยังไงดี
เอาจับไปยกยกเสียนนี่จักหน่อยเด้อพ่อเซียน
อ่ะอ่าของพ่อเซียน ครับ
จับหัวเนี่ยมันมันมันปิวค่ะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งก่อน
เอาเอฟ ซี สิได้จดไว้เด้อ
ค่ะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่บางท่านเพิ่นก็แคปบ่เป็นสิได้จดค่ะ
ครับผม ครับ จดเอาครับ
ค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ท่านใดแคปบ่ได้จดเด้อคุณพ่อคุณแม่ท่านใด
อ่ะคุณแม่นพระเจ้าก็อ่านให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังนำแหน่
ค่ะเซียนกลางดงสี่กุมภาหกหกฮานอย เก้าหนึ่งห้าตัวเน้นนักก็คือเก้าหนึ่งห้าค่ะพี่น้องคะค่ะ
ครับ
ส่วนตัวกันตัวรองก็มีเก้าเจ็ดเก้าสาม เจ็ดหนึ่ง หนึ่งสามห้าเจ็ดค่ะ เอาจดคุณพ่อคุณแม่ท่านใดแคปบ่เป็นเนาะค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้แนวทางตัวเลขของพ่อเซียนกลางดงก็แตกหนึ่งสองตรงๆเนาะค่ะเนาะก็ มื้อนี้หวังว่าสามตัวแตกพ่อเซียน
ครับ
ค่ะจะ
พ่อเซียนก็คิดว่าน่าสิเป็นจั่งซั้นล่ะครับ
กะ ก็ขอภาวนาให้สามตัวแตกจากมือเนาะพ่อเซียนเนาะค่ะแตกโป่งปังมันก็น่าสามตัวนี่
ครับครับผม
ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้ โชคได้มันก้อนใหญ่กันในหน้าสามตัวแตกนี่พ่อเซียน
แม่น แม่น
ค่ะ
โชคก้อนใหญ่แหน่เนาะ
ค่ะ ซึ่งแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนมือนี้เลขเก่ามีอยู่สามคู่พี่น้อง ค่ะ เอาสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบพิจารณาค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดขัดกับพานเนาะค่ะเนาะ ทางช่องก็เสนอไปเป็นเพียงแนวทางค่ะแนวทางตัวเลขเขาได้หลุดได้ค่ะไต่ตองให้ที่ด่วนก่อนจะลงทุนทุกครั้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ซึ่ง มื้อนี้กับวันที่สี่เดี๋ยวอีกจัก เอ่ออีกจัก จักสองสามมื้อ ทางช่องกา สิขออนุญาตขอแนวทางหวยรัฐบาลไทยกับพ่อเซียนเนาะ
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ
ครับ ได้ครับ
ค่ะให้เวลาพ่อเซียนอีกจักสองมือเพื่อเพื่อพ่อเซียนฝัน
ครับผม ครับ
ค่ะหรือว่าแต่ว่าส่วนหวยคำนวณนี่คือสิคำนวณไว้แล้วล่ะพ่อเซียน
ครับ คำนวณไว้แล้วล่ะครับ
อืมรอฝันเพิ่มเติมจักหน่อยเนาะ
ครับผม ครับผม รอฝันอีกก่อน
ค่ะอีกจักสองสามมือพี่น้องเอฟ
ครับ
ซี ค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่รอหวยรัฐบาลไทยของพ่อเซียนกลางดง ค่ะ เอาเอาลงได้แล้วพ่อเซียน
ครับผม
ค่ะ ซึ่งเอ่อ มื้อนี้ ให้ เอฟ ซี เพิ่นแตกสามโตโป่งปังนี่เด้อพ่อเซียนมื้อนี้
ครับ คิดว่า
ค่ะ
แตกอยู่ดอกครับ
ค่ะ
พ่อเซียนก็มั่นใจอยู่ครับ ก็พ่อเซียนก็อวยพรให้ เอฟ ซี โชคๆมั่นๆเด้อมื้อนี้
ค่ะ
ครับผม ก็ให้แตก ซื้อน้อยใดก็ให้แตก ไล่ตั้งแต่ เฉพาะกิจไปเนาะ
ค่ะ
ครับผม ครับ สาธุครับ
ค่ะ เอาขอบคุณพ่อเซียนหลายๆสันพ่อเซียน
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอาแคปหน้าจออีกเทื่อนึงค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนกลางดงเนาะค่ะฮานอยเก้าหนึ่งห้า เก้าเจ็ด เก้าสาม เจ็ดหนึ่ง หนึ่งสามห้าเจ็ดค่ะ จวดจัดฟาดบึ้มค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดรอคอยเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องแหม่มพาโชคก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามารับชมรับฟังทางช่องแหม่มพาโชคค่ะพี่น้องค่ะ เขามาเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง กดไลค์กดแชร์บ่ขามโฆษณาเนาะค่ะ เพราะทางช่องใดมีกำลังใจตามหาคลิปหาข่าวฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ซึ่งแนวทางฮานอยของ เอ่อพ่อเซียนกลางดงมื้อนี้ก็ หวังว่าคือสิแตกสามตัวพี่น้อง ภาวนาให้แตกสามตัวให้ เอฟ ซี ได้โชคได้หมานก่อนใหญ่จากมือเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ทางช่องแหม่มพาโชคก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะคลิปหน้าพอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ